สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายหนูจะพากันเข้าครัวนะคะ ก็มีหน่อไม้ฝรั่ง ผัดกุ้งสดนะคะ กุ้งสดก็เหลืออยู่ไม่มากนะ หน่อไม้ฝรั่งเหลือเยอะเลย เอ่อ เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำเมนูอะไรมาให้ สามีกับลูกๆกินดีนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ ให้มีเมนูผักยายหนูก็เห็นว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันเหลืออยู่ในตู้นะคะ ใน ในตู้เย็นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ก็เลยจัดการเอามาลวกน้ำซะก่อนนะคะ ส่วนกุ้งเนี่ยจริงๆเราจะต้องเอากุ้งไปลวกสักนิดนึง แต่ยายหนูเกรงว่าน้ำหวานของกุ้งเนี่ยมันจะหายหมดนะคะ เราก็เลยเอากุ้งเนี่ยไปแค่ล้างล้างน้ำเฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาผัดในกระทะนี้นะคะ ใจจริงแล้วเนี่ยอยากจะออกไปผัดข้างนอกนะ เพราะว่าไฟมันแรงเตามันใหญ่นะคะ เพราะว่าการผัด พวกกุ้งพวกอะไรพวกผัดผักอะไรต่างๆพวกเนี้ย เราจะต้องใช้ความแรงของกระทะนะคะ มันจึงจะอร่อย ถ้าพูดถึงว่า กระทะมันร้อนไม่มากพอเนี่ย มันก็จะทำให้อาหารเนี่ยนานสุกนะคะ แล้วมันจะไม่อร่อย ยายหนูก็เอา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแบ่งครึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ ถ้าเราผัดกระทะใหญ่เนี่ยความร้อนมันไม่พอ มันก็จะไปอบอยู่ในกระทะนะคะ แล้วก็นานสุกมันก็จะทำให้ผักเนี่ยเหี่ยวนะคะ น้ำผักก็จะออกมาเยอะ มันก็จะไม่กรอบ นะ ก็แบ่งผัดครึ่ง แต่ที่นี่กุ้งเนี่ยเราออกมานะมันยังแข็งอยู่นะคะ เป็นกุ้งสำเร็จแช่แข็ง ซึ่งเขาแกะเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็แกะควักไส้มันออกไปแล้ว ก็ผัดวนไปวนมาสักพักหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวมันก็จะพอให้กุ้งเนี่ยมันเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อนๆอย่าให้ overcook เพราะกุ้งพวกนี้ถ้า overcook แล้วเนี่ย มันจะแข็งนะคะ แล้วยิ่งเป็นกุ้ง อันนี้เป็นกุ้งมาจากเอเชียนะคะ เป็นแถบเอเชียน่าจะเป็นอินเดียนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซื้อมาจากวินโก้นะ อันนี้สู้ สู้กุ้งที่ จาก Costco ไม่ได้นะ อันนั้นจะเป็นกุ้งใหญ่ แต่ยังว่าเลยนะ ราคามันก็ต่างกันเนาะ กุ้งจาก Costco เนี่ยจะติดเปลือกนะคะ แล้วก็จะกรอบนะ จะหวานอร่อยมากนะ แต่อันนี้เราซื้อมาจาก วินโก้นะคะ เขาแกะเปลือกเอามาให้เรียบร้อยแล้วมันก็สะดวกในการที่เราจะเอามาใช้เนาะ ส่วนน้ำซอสเนี่ยยายหนูเป็นน้ำซอส ที่ปรุงรวมเอาไว้แล้วนะคะ ก็มีน้ำมันหอยมี ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ ยายหนูใช้เป็นลีคุมคีนะคะแล้วก็ ไม่ใช่ลีคุมคีคิคุแมนนะคิคุแมนแล้วก็มีฝาเขียวตาภูเขาทองนะคะสามอย่างนะคะปนกัน ใช้น้ำมันหอยเนี่ยสองส่วนนะคะแล้วก็ฝาเขียวหนึ่งส่วน คิคุแมนหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายนะผงปรุงรสนิดนึงแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนะคะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปให้มันรสมันกลมกล่อมนิดนึงถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสเข้าไปได้นะคะแต่ว่ายายหนูจะไม่ได้ใส่ลงไปในน้ำซอสเพราะว่าเกรงว่าลุงชักเนี่ยจะทานไม่ได้เกรงว่าเขาจะแพ้ ผงชูรสนะคะเพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าเขาไม่กินนะผงชูรสมันจะอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยไม่กล้าใส่ นะนี่ก็เป็นน้ำซอสที่เราปรุงเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วยายหนูจะใส่ลงไปแค่กระบวยครึ่ง เพราะว่าการที่เราผัดกุ้งเนี่ยกับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราลวกเอาไว้แล้วเนาะมันจะไม่เหมือนกับเราผัดไก่ผัดหมูนะคะถ้าเราผัดไก่ผัดหมูเนี่ย เราจะต้องใส่น้ำซอสเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะ อันนี้เราใส่แค่กระบวยครึ่งเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันจะมีความเค็มของมันอยู่แล้วเนาะมันเป็นซีฟู้ดเนาะ เราผัดไปผัดมาแป๊บเดียวเองนะคะแค่พอให้ มันน้ำมันแห้งลงมานิดนึงแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ชิมรสชาติแล้วก็พอดีนะยายหนูจะเป็นคนที่ตวงไม่ค่อยเป็นแต่ใช้สายตากะนะอย่างเช่นกะปริมาณผักเท่าไหร่มี หมูเนื้อไก่อยู่ในกระทะเท่าไหร่ แล้วเราจะใส่ซอสลงไปเท่าไหร่ยายหนูจะกะแค่นั้นแบบนั้นนะคะ คือจะมากะเหมือนกับ ตวงเป็นช้อนเป็นกระบวยเป็นอะไรไม่ได้ไม่รู้เป็นยังไงนะคือใช้สายตากะเอานะกะปริมาณเอาเสร็จก็ ชิมรสเรียบร้อยแล้วก็รสชาติโอเคเลยนะคะกลมกล่อมนะคะใช้ได้ เดี๋ยวยายหนูก็จะ เอาตักใส่ ราดข้าวเอาไปให้ลุงชักเนาะเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเทใส่จาน จะวางตรงไหนดีวะ <laughs> จัดที่นะคะ คือขากล้องก็ไม่ค่อยจะดีนะแล้วก็ครัวมันเราไม่ชินกับครัวทางนี้ไง เราไปชินกับครัวเก่าเนอะเราตั้งกล้องเพราะว่า ตั้งกล้องได้ถนัดกว่าทางนี้เราไม่ถนัดมันก็บอกไม่ถูกจับข้างไม่ถูก นะคะแล้วก็บวกกับกล้องด้วยส่วนพายเนี่ยยายหนูชอบพายซิลิโคนอันนี้นะคะมันกวาดได้เอี่ยมดี นะคะพายซิลิโคนเราใช้กับความร้อนจะผัดจะอะไรได้นะคะแต่ว่าห้ามเอาไปคาเอาไว้ในกระทะที่เราเปิดไฟอยู่นะคะห้ามเอาไปจุ่มไปคาไว้ในน้ำมันหรืออะไรประมาณแบบนี้นะคะส่วนถ้าเราผัดแบบเนี้ย เราใช้ผัดไปผัดมาได้แทนตะหลิวปกติธรรมดาเลยยายหนูจะชอบมาก นะคะก็เสร็จแล้วนะคะน่าทานไหมคะ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งสดค่ะ